เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยหลังจากลงคลิปตีบวกมิโตมะไปมีแต่คนบอกว่าพี่ปิงลองตีบวกหน่อยได้ไหมผมอยากเห็นพี่ตีแตกแตกแตกนะฮะโอ้โหน้องๆอยากเห็นพี่ตีแตกอยากเห็นพี่เปิดกิจแล้วเจ๊งนี่น้องๆใจทำด้วยอะไรอะเนี่ย ใจทำด้วยอะไร แต่เราก็ไม่ขาดศรัทธาไงน้องๆอันดับแรกกดไลค์กดติดตามก่อนครับนี่เลยโบเบก้าครับโอ้โหแล้วก็เป็นแบบว่ากองกลางของเอซีมิลานในชุดปัจจุบันด้วยนั่นเองนะครับโอ้โหอยู่ตั้งแต่ปี 2018 แล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็เรียกว่าโดนยืมตัวไปหลายทีมในไม่ว่าจะเป็นโตริโน่แล้วก็เป็นอะไรหลายทีมอ่านไม่ออกนะฮะแม่เอาละถ้าบวก8เนี่ย stat ของเขาจะอยู่ที่ 113 เลยนะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวเดียวในเซิร์ฟด้วยเพราะว่า 22 NG เนี่ยคนยังเปิดได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราตีล่อไปก่อนตัวหนึ่งแล้วกันเพราะว่าไอตอนนี้เนี่ยมีแบบว่าอัปเดตบวกเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับเราตีแบบว่าตีล่อไปก่อนตีล่อก่อน ตีล่อตีล่อครับเราอย่าไปซีเรียสเนี่ยเห็นไหมอัปเดต 20% ตีบวกเพิ่ม 20% เอาตีแตกไปก่อนตีแตกไปก่อนอย่าติดนะเพื่อนตีแตกไปก่อน ตีแตกสวยงามเราสักแตกสัก2 ครั้งแล้วกันครับไม่ต้องไปแตกเยอะมากเท่าไหร่วะเราก็เอาเป็นทางด้านของโอ้โหเบนเซม่านี่บวกไม่ได้เลยนะราคาค่อนข้างสูงเลยนะเอาละติโอวาลกอดครับวาลกอดวาลกอดมาสักหลอดเดียวแล้วกันอย่าติดนะเพื่อน อย่าติดนะเพื่อน อย่าติดอย่าติดถ้าติดคือจบเลย สวยงามทิโอวาลกอดครับน่าจะบวกไม่ได้แล้วน่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วแหละโอ้โห เราใช้งบประมาณตีบวกไปทั้งหมดน่าจะประมาณ 16,000 ล้านนั่นเองครับเพราะว่า2ตัวนี้น่าจะขายออกยากประมาณหนึ่งเลยแล้วกันนะน้องๆแล้วก็โอกาสสำเร็จคือแบบโอ้โหจัดเต็มครับ แล้วเวลาตีบวกอีก12 ชั่วโมงด้วยการป้องกัน ขอป้องกันเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเบนเซม่ามันป้องกันได้ไหมวะเบนเซม่าก็ป้องกันได้แต่เราป้องกันใบนี้ไปก่อนแล้วกันครับนี่มาเข้าไปปุ๊บกดเลย นี่ ถ้ามันจะติดไม่ต้องไปยืยาเยอะ โป๊ะโอ้โหบวก6ดีนะมีป้องกันใส่ต่ออย่าไปกลัวดิไอตัวนี้พี่บอกพี่เอาแน่ตัวนี้พี่เอาแน่ มา โบเบก้าโบเบก้าโอ้โหเรียกว่าอะไรหมดนะนี่เลย พี่ว่านะเราใส่แม่งอัปเกรดซ้ำเลยดีกว่าพี่ว่าเราใส่อัปเกรดซ้ำเมื่อกี้เราแบบว่าลองป้องกันไปแล้วเอ้ยเอาป้องกันแล้วก็อัปเกรดสุดท้ายมา ขอพลังเทพซีอุส ขอละ ขอโยนใส่การีน่าหน่อยนะกัน บึ้มดิรออะไรอ่ะ3 2ไปครับโบเบก้าติดง่ายๆชิวๆอย่าไปคิดเยอะ ปึ๊บโอ้โหแตกแล้ว บอกแปมก็ติดยากติดเย็นแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ได้การแล้ว โอ้โหยากแล้วโบเบก้าเนี่ยยากแล้ว เฮ้ยมา อันนี้คือเราตีครั้งสุดท้ายแล้วนะ เอาละเต็มถังเต็มรอวันนี้เรากดอัปเกรดซ้ำด้วยครั้งสุดท้ายแล้วแต่คือแตกเลยขอร้องละเพื่อนขอสูบขอสูตรปืบเอซีมิลานช่วงนี้แบบว่ากำลังเข้ารอบ ucl ลึกเลยนะถ้าคุณติดพี่บอกเลยเอซีมิลานมีสิทธิ์เถลิงแชมป์นะครับในปีนี้ ucl ด้วยโบเบก้า เมาหายแล้วปล่อยโบเบก้าเพื่อน ไปครับเมาหาย โบ เบโอ้โหบวก3ด้วย บวก3ด้วยจะบวก7อะ มา เราต้องใช้หน่อยว่ะ ไม่ได้การน้องๆ ปึ๊บโอ้โหแตก โบเบก้าหมดงบไปประมาณ10,000 กว่าไม่ติดด้วยนะโอ้โหโบเบก้าก็เรียกได้ว่าครั้งหนึ่งก็เคยได้บวก7แล้วกันนะโอ้โหบวก8นี่บวกยากเหมือนกันนะน้องๆไงฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันถ้าใครชื่นชอบซีรีส์การตีบวกแบบนี้ก็เดี๋ยวจะมาตีบวกให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็คลิปมิโตมะถ้าจำไม่ผิดนี่มันจะ100ไลค์แล้วนะก็เดี๋ยวมาตีมิโตมะในคลิปหน้าแล้วกันครับฝากกดไลค์ด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าบาย